ท่านผู้ฟัง หนี้เวรหนี้กรรมของคนเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องชดใช้กันในชาติหน้าเสมอไป โดยมากคนเรานี่ต้องใช้กรรมกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่รู้สึกไม่ได้คิดว่าผลที่เกิดขึ้นมันเนื่องมาจากสาเหตุอะไร แล้วในที่สุดก็มักจะโยนผลกรรมไปให้สิ่งที่มองไม่เห็นเช่น ผีสางเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ด่าว่าสาปแช่งว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเหตุร้ายขึ้นมา ไม่ได้นึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลเนื่องมาจากกรรมที่ตัวเองเป็นคนก่อ ความชั่วร้ายที่ตัวเองได้ทำไว้ไม่เคยนึกถึงคอยแต่จะโยนความผิดไปให้สิ่งอื่นเป็นผู้รับเคราะห์กรรมอยู่เสมอ เมื่อปลายสงครามอินโดจีนสมัยนั้นทุกหนทุกแห่งจะต้องมีการพรางไฟในตอนกลางคืนเพราะว่ากลัวข้าศึกจะเห็น สัญญาณเตือนภัยก็ใช้ฆ้องใช้กลองตามวัดเนี่ยนะครับเพราะว่า เป็นอำเภอที่ห่างไกลจากตัวจังหวัดมากเวลามีภัยทางอากาศก็จะประโคมฆ้องกลองให้คนวิ่งลงหลุมหลบภัย พอพ้นอันตรายแล้วก็ตีฆ้องตีกลองกันเพื่อบอกให้รู้ว่าปลอดภัยแล้ว เวลากลางคืนเนี่ยทุลักทุเลมากมันมืดก็มืดแถมในหลุมหลบภัยก็ยิ่งมืดหนักขึ้นไปอีก จะใช้ไฟฉายก็ไม่ได้ เจ้านายสมัยนั้นก็เคร่งครัดกลัวแต่ข้าศึกจะเห็น ยิ่งถ้าบ้านใครมีงานในระยะนี้ก็จะคลุกคลักลำบากมากเมื่อขาดแสงสว่างแล้วงานก็จะเงียบเหงา สำหรับงานอื่นก็พอจะเลือกวันได้แต่ว่าไอ้งานศพนี่มันเลือกเวลาไม่ได้ ถ้ามีคนตายระหว่างนี้ถึงจะคลุกคลักทุลักทุเลยังไงก็ต้องพยายามจัดให้สำเร็จเท่าที่จะสามารถทำได้ แล้วในระยะนั้นเองคุณพระซึ่งเป็นอดีตนายอำเภอได้ถึงแก่กรรมลง ทำให้ญาติพี่น้องลูกหลานและผู้เคารพนับถือก็จำเป็นจะต้องจัดงานศพให้สมเกียรติเพราะว่าผู้ตายเนี่ย เป็นคนที่มีคนเคารพนับถือกันทั้งเมือง ท่านเคยเป็นพ่อเมืองที่เมืองนี้มานานแล้วจนปลดเกษียณก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เป็นคนดี ผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในงานศพคุณพระเนี่ยก็คือท่านขุนอดีตปลัดอำเภอ ซึ่งเป็นผู้ที่คุณพระนี่เคยชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นเสมียนฝึกหัดจนได้ดิบได้ดีมีตำแหน่งเป็นปลัดมีครอบครัวแล้วก็ไปตั้งหลักฐานบ้านช่องอยู่ต่างหาก ทีนี้ด้วยความสำนึกในพระคุณเนี่ยท่านขุนก็เลยเป็นผู้วิ่งเต้นจัดการทุกอย่าง ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านของคุณพระเองเนี่ยเป็นเวลา15วัน เวลากลางคืนถึงแม้จะต้องพรางไฟเป็นที่อึดอัดขลุกขลักแต่บรรดาแขกเรือก็มาร่วมฟังพระสวดกันแน่นบ้านทุกคืน ตลอดระยะเวลา15วันท่านขุนจะมานอนเฝ้าศพทุกคืนไม่ได้ขาด ก็เป็นที่ซาบซึ้งแก่น้ำใจแก่ลูกเมียของคุณพระเป็นอย่างมาก ก็มอบความไว้วางใจให้ท่านขุนเป็นผู้ดำเนินการทุกอย่างแต่ผู้เดียว จนพิธีพระราชทานเพลิงศพผ่านพ้นไปประมาณ1 เดือน เมื่อถึงวันสงกรานต์ที่บ้านคุณพระก็จัดให้มีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปตามที่เคยจัดมาเป็นประจำทุกปี แต่ปรากฏว่าพระพุทธรูปทองคำหนักประมาณ30 บาทนี่หายไปค้นหากันทั่วบ้านก็ไม่เจอ พระพุทธรูปองค์นี้คุณพระได้นำทองรูปพรรณของลูกชายคนโตที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไปให้ช่างหล่อพระพุทธรูปที่กรุงเทพหล่อให้ แล้วก็นำมารวมไว้กับพระพุทธรูปบูชาองค์อื่นๆบนหิ้งพระเพื่อจะระลึกถึงลูกชาย เมื่อถึงวันสงกรานต์ก็ได้อัญเชิญมาสรงน้ำเป็นประจำทุกปี เมื่อพระทองคำหายไปอย่างนี้ ต่างก็เข้าใจว่าคนที่มางานศพนะมีเยอะอาจจะมีใครหยิบฉวยเอาไป แต่มาพิจารณาดูอีกทีก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าแขกที่มานี่ไม่มีใครที่จะไปที่หิ้งพระ เนื่องจากหีบศพเนี่ยตั้งขวางเอาไว้จะมีก็แต่ท่านขุนซึ่งเป็นผู้เข้านอกออกในได้ต้องจัดโต๊ะหมู่บูชาอัญเชิญพระพุทธรูปมาตั้งเป็นประธานในพิธีสงฆ์ เวลาเก็บท่านขุนก็คอยดูแลคนใช้ให้เก็บอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่มีใครจะแอบเข้ามาถึงหิ้งพระโดยไม่มีคนรู้คนเห็นได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ให้คนไปเชิญท่านขุนมาปรึกษาหารือว่าจะทำยังไงต่อไป ท่านขุนมาถึงก็ทำท่าแปลกใจก็บอกว่าเอ๊ะไม่เห็นพระนี่ตั้งแต่วันที่คุณพระเสียเห็นแต่พระพุทธรูปองค์อื่น แล้วก็ไม่ควรจะไปแจ้งตำรวจจะทำให้เรื่องมันอื้อฉาวใหญ่โตสู้สืบเป็นการภายในเงียบๆไม่ได้ เอาไว้เดี๋ยวเป็นภาระหน้าที่ของท่านที่จะสืบหาตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้ท่านว่าอย่างนั้น2 เดือนผ่านไปเงียบไม่เคยมาส่งข่าวคราวให้ทราบอีกทั้งไม่เคยมาเยี่ยมไกล ให้คนไปหาที่บ้านก็บอกกำลังสืบอยู่ให้รอไปก่อนใจเย็นๆเข้าไว้อย่าเพิ่งกระโตกกระตากเดี๋ยวคนร้ายจะรู้ตัวซะก่อนเนี่ยเริ่มจะได้เบาะแสบ้างแล้วกำลังส่งสายออกไปสืบถ้าได้ร่องรอยแล้วจะแจ้งให้ทราบ จนย่างเข้าเดือนที่4ก็มีหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรคนใหม่ย้ายมา ก็ไปเยี่ยมกราบคารวะ ภรรยาของคุณพระ ในฐานะที่เคยเป็นคนในความอุปถัมภ์ของคุณพระมาตั้งแต่เป็น10ตำรวจตรีนะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วทราบข่าวว่าคุณพระถึงแก่กรรมก็รู้สึกเสียใจแต่ก็ มางานศพไม่ได้เพราะว่าติดราชการ คุณนายก็เล่าสารทุกข์สุขดิบเรื่องพระพุทธรูปทองคำหาย ให้ทราบและขอให้ช่วยสืบให้ด้วย หมวดเองเขาก็รับคำว่าจะสืบเอาตัวคนร้ายให้ได้อย่างแน่นอนเพื่อเป็นการตอบสนองท่านผู้เคยมีพระคุณที่ชุบเลี้ยงมาจนได้ดี มีเกียรติมีชื่อเสียงอยู่จนขณะนี้ ส่วนท่านขุน ก็ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธรูปออกมาเลย นอกจากจะไม่มีข่าวแล้วตัวท่านขุนเองก็เงียบหายไม่ได้ไปมาหาสู่เหมือนแต่ก่อน คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับท่านขุนก็มาเล่าให้คุณนาย ฟังบอกว่าท่านขุนเนี่ยล้มป่วยลงไปไหนมาไหนไม่ได้มาร่วม2 อาทิตย์แล้ว โดยที่ไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นโรคอะไร สมัยก่อนตามอำเภอยังไม่มีโรงพยาบาลก็คงมีแต่สุขศาลา ไม่มีหมอเช่นปัจจุบันก็อาศัยหมอยากลางบ้านใช้ยาสมุนไพรเป็นส่วนใหญ่แล้วภาวะสงครามด้วย คุณนายก็เลยไปเยี่ยมในฐานะคนสนิทคุ้นเคย พอเห็นสภาพท่านขุนคุณนายก็แทบจะน้ำตาร่วงเพราะสงสาร ท่านขุนนอนป่วยอยู่กับพื้นห้องที่รองด้วยใบตองกล้วย ไม่มีฟูกหมอนเสื่อสาดอะไรทั้งนั้นทุรนทุรายตลอดเวลา ผิวหนังจะปวดแสบปวดร้อนเหมือนกับถูกไฟไหม้ บางแห่งจะพองมีน้ำเหลืองไหลซึมตลอดเวลานะพอน้ำเหลืองเยิ้มไปถึงไหนแผลผุพองก็จะรามไปเรื่อยๆร่างท่านขุนนี่ผอมแห้งผมร่วงหมดแล้วกินอาหารไม่ได้นอกจากน้ำข้าวแต่ก็กินไม่ได้มากว่าคอยแต่จะอาเจียนพูดก็ไม่ได้ลิ้นแข็ง หลังจากที่คุยกับภรรยาของท่านขุนอยู่ สักครู่คุณนายก็ขอตัวกลับนะ แกก็ไม่เคยเห็นคนที่ได้รับความทุกข์ทรมานขนาดนี้มาก่อนบอกโอ้ท่านขุนนี่คงจะเคยสร้างเวรสร้างกรรมมาชาติก่อนชาติไหนจึงต้องมารับกรรมอย่างนี้ พออีก2 วันต่อมาภรรยาท่านขุนก็มาบอกว่าท่านขุนถึงแก่กรรมแล้ว แล้วเย็นวันนั้นนะผู้หมวดก็มาบอกว่าได้ตัวคนร้ายที่ขโมยพระพุทธรูปทองคำแล้วกำลังป่วยอาการหนักเพราะถูกไฟไหม้ ผู้หมวดบอกว่าเมื่อคืนนี้ที่บ้านโนนสูงที่อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ3 กิโลเมตรเกิดไฟไหม้ที่บ้านช่างทำทอง ก็ไปดูที่เกิดเหตุปรากฏว่าเพลิงลุกไหม้ห้องที่ช่างทองกำลังเป่าไฟไล่ทองอยู่ตัวช่างทองถูกไฟไหม้หมดทั้งตัวเลย เป็นที่แปลกใจว่าไฟไม่ได้ลุกลามไปที่อื่นไหม้ที่โต๊ะช่างทองนั่นแหละ แล้วก็ลุกไหม้เสื้อผ้าในตัวช่างทองกว่าลูกเมียจะมาช่วยกันดับได้ตัวเกรียมไปหมดนะสอบถามแล้วก็เรื่องแดงขึ้นมา ช่างทองเล่าว่าตัวเขาเองได้หลอมพระพุทธรูปทองคำองค์หนึ่งเมื่อเดือนก่อน ซึ่งมีท่านขุนนี่แหละเป็นผู้เอามาว่าจ้างโดยให้ค่าจ้างอย่างมากที่สุดในชีวิตการเป็นช่างทองยังไม่เคยได้ค่าแรงมากขนาดนี้ ทีแรกก็ว่าจะไม่ทำเพราะว่าเท่ากับเผาพระพุทธรูปกลัวบาปหนักกลัวตกนรก แต่ก็ทนความเย้ายวนของอำนาจเงินไม่ไหวก็เลยตัดสินใจยอมรับทำโดยหลอมเป็นสร้อยคอบ้างสร้อยข้อมือบ้างเห็นว่าจะนำไปขายที่โคราชพอหลอมเสร็จก็มอบให้ท่านขุนไป นับตั้งแต่หลอมพระพุทธรูปทองคำองค์นั้นไปแล้วถึงแม้จะได้เงินมากก็ไม่สบายใจ หวาดผวาเวลานอนก็สะดุ้งฝันแต่ว่าไฟไหม้อยู่ตลอดเวลา จนมาถึงตอนเย็นวันนี้กำลังเป่าไฟไล่ทองอยู่ดีๆไฟก็ลุกพรึบขึ้นมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ทำทองมา20 กว่าปีไม่เคยมีอุบัติเหตุแต่นี่เหมือนกับมีคนโยนดวงไฟเข้ามาใส่ขณะเป่าไฟทำให้ไฟลุกขึ้นไหม้โต๊ะทำทองเสื้อผ้าที่สวมอยู่จะถอดก็ถอดไม่ได้ ก็คิดว่าตัวคงจะมีชีวิตอยู่ไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้ ตัวเขาคิดว่าบาปหนักที่เกิดจากการหลอมพระพุทธรูปทองคำเนี่ยเอาพระมาเผาเนี่ยต้องได้รับกรรมอย่างนี้ก็ขอสารภาพเพื่อเป็นการใช้กรรมไปกับความทุกข์ทรมานที่ได้รับ กรรมที่ได้ก่อขึ้นไว้ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเลยครับกรรมสนองให้เห็นทันตาดังชีวิตของคนทั้งสองที่ต้องรับกรรมที่เกิดขึ้นในเวลาที่ไล่เลี่ยกันอย่างไม่คาดฝันเลยครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินเรื่อง การเลี้ยงผีบ้างไหมครับเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องแปลกๆนี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนานหลายปีแล้วเป็นสิบสิบปีนะครับ คนที่เล่าให้ฟังเนี่ยชื่อคุณยายอบเชย ตอนที่ท่านเล่าเนี่ยอายุ94ปีแล้วตอนนั้น คือเรื่องมีอยู่ว่าผู้ใหญ่ตาดซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลคูบัวจังหวัดราชบุรี จัดงานแต่งงานให้กับลูกสาวคนเดียวของแกกับเจ้าบ่าวในตัวจังหวัดคือเจ้าบ่าวเป็นคนอยู่ในตัวเมือง ในงานคราวนี้ผู้ใหญ่ตาดก็จัดให้มีมหรสพหลายอย่างเช่นลิเกหนังตะลุง รำวงแล้วก็หมอลำโดยเฉพาะหมอลำในชาวบ้านชอบมากแล้วก็เป็นหมอลำมาจากอีสานด้วย ก็มีสาวสวยชื่อคำบงเป็นดาราชูโรง เสียงลำของเธอนี่แสนจะไพเราะทั้งท่วงท่าร่ายรำก็งดงาม คนก็มาดูกันเยอะ มากกว่ามหรสพอย่างอื่น แม่คำบงก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนท้ายเพลงเธอก็ร้องต่อด้วยคำร้องที่ชัดเจนว่า พ่อแม่พี่น้องเจ้าขาตัวข้าจะบอกให้ ถ้าพ่อแม่อยากจะได้ผีดั้งผีเดิมเอาไว้เพิ่มพูนเงินทองพ่อแม่พี่น้องรีบมาจับจองเอาไป ไม่ช้าก็จะรวยมีลูกสาวก็จะสวยร่ำรวยลูกเขย รีบเร่งเข้ามาอย่าช้าอยู่เลย เสียเพียงแค่5 สตังค์ระวังก็ง่ายเลี้ยงก็สบายเชิญมาลองดูเชิญจ้าเชิญจ้า สาวคำบงก็ร้องโฆษณาไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมอลำเลิกแสดง ชาวบ้านก็พากันมาซื้อ ผีดั้งผีเดิมกันหลายราย ราคาขายนี่หม้อละ5 สตังค์หม้อดินนะครับ แต่ละหม้อที่ผู้ซื้อไปนี่แม่คำบงนี่ก็จะใช้เชือกสายสิญจน์ผูกรอบปากหม้อตรงปลายสายสิญจน์จะผูกสตังค์แดง1 สตังค์ แล้วก็ห้อยสตังค์แดงไว้ในหม้อดินนั่น ในจำนวนผู้ที่ขอซื้อผีดั้งผีเดิมไปหลายรายวันนั้นก็มี แม่อิ่มลูกสาวคนเดียวของตากล่ำขี้เมา สาเหตุที่แม่อิ่มจำต้องซื้อผีดั้งผีเดิมไปเลี้ยงนั้นก็เพราะว่า เธอเกิดมาเป็นคนขี้เรแถมผิวยังค่อนข้างจะดำซะอีก ฐานะก็ยากจน ก็ตัดสินใจซื้อผีดั้งผีเดิม เอามาเลี้ยงจะได้ช่วยให้เธอกับพ่อมีฐานะดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญ เธอก็อยากจะเป็นคนสวย ที่มีผู้ชายมารุมจีบกันเยอะๆ เธอก็เอาหม้อที่ใส่ผีดั้งผีเดิมเนี่ย ไปแอบแขวนไว้ข้างเสาใต้ถุนบ้านไม่ให้พ่อรู้ แต่ก็คิดว่าตากล่ำก็คงไม่มีวันได้รับรู้หรอกเพราะว่าทุกวันเนี่ยแกจะออกไปช่วยเพื่อนบ้านทำงานพอตกเย็นแกก็จะ เดินโซซัสโซเซกลับมา พอถึงบ้านบางทีก็ไม่ได้กินข้าวแกเมาหลับอยู่ที่จานข้าวนั่นแหละ แล้วก็ยังดีที่แกไม่ค่อยพูดบ่นมากแกจะพึมพำพึมพำอยู่สักพักแล้วก็หลับดีไปอย่าง ส่วนแม่อิ่มนั้นตั้งแต่แม่เธอตายเธอก็ต้องดูแลช่วยเหลือพ่อมาตลอด ยิ่งตอนนี้มีของดีแอบซ่อนไว้ใต้ถุนบ้านก็ยิ่งพยายามแต่งตัวเต็มที่ เท่าที่คนจนจะมีได้ละ ทุกเช้าพอพ่อออกจากบ้านไป แม่อิ่มนี่ก็จะเอาอาหารที่มีข้าวปากหม้อหนึ่งถ้วยไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่อย่างละ2 ฟองน้ำ1 แก้ว นำไปสังเวยผีดั้งผีเดิมอยู่เสมอ จนเวลาผ่านไปปีกว่าผู้คนที่เดินผ่านไปมาทางหน้าบ้านแม่อิ่มก็มักจะมองเห็นในบ้านแม่อิ่มเนี่ยมีแขกมาเยือนแทบทุกวัน ทั้งหนุ่มทั้งแก่เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่อิ่มไม่ใช่อีอิ่มคนเดิมแล้ว น้องอิ่มนี่มีฐานะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วคนขี้เหร่เมื่อก่อนนั้น ตอนนี้ดูนวลผ่องผิวพรรณขาวนวลรูปร่างดี พวกมดแดงวัยต่างๆในหมู่บ้านต่างหมู่บ้านก็มาเยี่ยมกลายกันอยู่เรื่อย แต่ว่าแม่อิ่มก็ไม่สนใจใคร จนกระทั่งตากล่ำซึ่งเป็นพ่อเนี่ย เกิดมาตายด้วยอุบัติเหตุคราวนี้แม่อิ่มต้องอยู่บ้านคนเดียว ก็คงจะว้าเหว หลังจากที่พ่อตายไปสักปี ทุกวันจะมีหนุ่มมีแก่พากันมาคุยเป็นเพื่อนแก้เหงาเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งตอนบ่าย ขณะที่ทั้งหนุ่มทั้งแก่กำลังนั่งล้อมรอบแม่อิ่มเหมือนกับดาวล้อมเดือนอยู่บนบ้าน หนุ่มใหญ่คนหนึ่งรูปร่างสง่าผ่าเผยหน้าตาดีแต่งตัวชุดข้าราชการพลเรือนก็เดินเข้ามาที่บ้านแม่อิ่ม แม่อิ่มพอหันไปเห็นผู้ชายคนที่ว่านี่ก็ดีใจรีบลุกขึ้นจากท่านั่งแล้วก็ก้าวข้ามพวกหนุ่มพวกแก่ที่ล้อมวงแล้วแทบจะเหยียบเอา ผู้ชายคนนี้ชื่อวิชัย เธอเข้าไปจูงมือหนุ่มใหญ่เข้ามานั่งในบ้าน แล้วก็หาน้ำมาให้กินก็หันไปบอกเพื่อนบ้านทั้งหนุ่มทั้งแก่บอกว่า นี่พี่วิชัยผัวฉันเองอ่ะเขาทำราชการอยู่ในเมืองเนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่กับฉันที่บ้านนี้ตั้งแต่วันนี้ล่ะ ทุกคนรับรู้ไว้ด้วยนะ พอเธอพูดจบพวกหน้าอ่อนหน้าแก่ทั้งหลายนั่งนิ่งเลย นึกไม่ถึงว่าเอ๊ะเราเฝ้าอยู่ทุกวันในยังไงวะเนี่ยไอ้หนุ่มนี่มาวันเดียวมาเป็นผัวแม่อิ่มไปซะแล้ว ต่างก็พากันลากลับ ตั้งแต่แม่อิ่มได้ผัวมาอยู่ด้วยกันก็เฝ้าปรนนิบัติผัวทุกอย่างไม่เคยห่าง ส่วนนายวิชัยผัวเธอไปทำงานเช้าพอเย็นก็กลับมาอยู่กับเมียที่บ้าน แต่ก็มีบางคืนที่ต้องเข้าเวรนอนที่ทำงาน ทั้งสองก็ครองรักกันมาอย่างมีความสุขจนกระทั่งนางอิ่มนี่ตั้งครรภ์ได้7 เดือนกว่า ตอนนี้นายวิชัยเริ่มห่างเหินมากขึ้นบางทีก็ค้างในเมือง 5-6 คืนกลับมาค้างเพียงคืน2 คืนบางครั้งก็ไม่มาค้างเลยทั้งอาทิตย์ พอนางอิ่มครบกำหนดคลอดลูกเธอก็ต้องพาตัวเองไปทำคลอดที่บ้านหมอตำแย คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง นายวิชัยผัวเธอมาดูลูกแค่ครั้งเดียวแล้วเงียบหายไปเป็นเดือน วันหนึ่งนางอิ่มก็เข้าไปสืบดูในเมืองถึงได้รู้แน่ชัดว่านายวิชัยผัวรักนี่แอบไปมีเมียใหม่แล้ว แล้วก็กำลังจะมีลูกด้วยกัน นางอิ่มก็นึกแค้นใจแล้วหมดกำลังใจในชีวิตคู่ ก็ตัดสินใจกลับบ้านแล้วก็ประชดความผิดหวังของตัวเองโดยการกินเหล้าย้อมใจทุกวัน จนกระทั่งกลายเป็นคนติดเหล้า ส่วนลูกสาวเนี่ยจ้างเพื่อนเอาไปเลี้ยง เงินที่ได้รับจาก ค่าเช่านาก็จ่ายค่าเหล้าค่าเลี้ยงลูก วันๆเอาแต่เมาเหล้า วันเวลาก็ผ่านไปจนลูกสาวโตเป็นสาว อายุ15แล้ว นางอิ่มก็เริ่มเจ็บป่วยด้วยโรคสุราแล้วก็โรคกระเพาะอาหารเป็นพิษ ขณะนอนป่วยก็ยังกินเหล้าแต่ว่ากินน้อยหน่อย กับแกล้มเหล้าที่มักจะให้ลูกสาวไปหาซื้อมาก็คือไก่เป็ดแล้วก็หมู ให้ลูกสาวเอาไปลวกน้ำร้อนอย่าให้สุก บอกว่ากินหวานดี วันๆเนี่ยไม่ออกมาจากห้องเลยจะถ่ายหนักถ่ายเบาก็ในห้องนั่นแหละลูกสาวเป็นคนเอาไปเท จนเวลาล่วงเลยมา3 ปีกว่าลูกสาวนางอิ่มก็มีอายุเข้า19เป็นคนมีใจเมตตาใจบุญใจกุศลพูดจาไพเราะอ่อนหวาน เพราะฉะนั้นก็มีพวกหนุ่มทั้งหลายก็มาเฝ้ากันอีก จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีพระธุดงค์มาปักกลดที่ชายหมู่บ้าน ก็จัดอาหารก็ไปถวายพระธุดงค์ พอพระฉันเสร็จท่านก็ให้พร ท่านก็พูดกับเธอบอกว่าโยม ที่บ้านมีคนป่วยอยู่ใช่ไหมล่ะ เธอก็บอกว่าใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อแม่ดิฉันเองละเจ้าค่ะ ท่านก็บอกว่าอาตมาจะบอกให้เอาบุญนะ ความจริงนะ โยมแม่ ของโยมนะความจริงนะตายมาปีกว่าแล้ว เหตุที่ยังกินได้พูดได้อยู่นั่นนะไม่ใช่โยมแม่ของสิกานะ แต่เป็นโอปปาติกะหรือว่าวิญญาณผีปอบเนี่ยเข้ามาสิงสู่อยู่ เธอรู้อย่างนั้นก็ขอร้องให้พระธุดงค์ท่านช่วยไล่ผีปอบให้ด้วย แต่พระธุดงค์ท่านก็บอกว่า อาตมาทำไม่ได้หรอกมันเป็นบาปกรรมเพราะอาตมาเป็นสงฆ์ แต่คงอีกไม่กี่วันหรอกจะมีคนมีวิชามาช่วยไล่ปอบให้สิกาเอง กระทั่งวันเวลาล่วงมาอีก8 วันวันนั้นเวลาบ่ายมากแล้วก็มีผู้ชาย2 คนเดินหิ้วกระเป๋าผ้าเข้ามาในหมู่บ้าน คนหนึ่งอายุมากและอีกคนหนึ่งอายุไม่เกิน30ทั้งสองก็มีอาชีพขายยาสมุนไพรแก้โรคต่างๆคนทั้งสองก็พากันเดินมาที่หน้าบ้านนางอิ่มซึ่งเวลานั้น ลูกสาวนางอิ่มไม่อยู่คงอยู่แต่เพื่อนบ้านที่อยู่ติดๆกัน ผู้ชายสองคนนี้ก็ขอน้ำเพื่อนบ้านดื่มแล้วก็เลยถือโอกาสนั่งคุยด้วยโดยที่ไม่ยอมไปขายที่อื่น จนกระทั่งลูกสาวนางอิ่มกลับมา ผู้ชายทั้งสองคนก็เข้าไปบอกว่ามาขายยาแก้โรคต่างๆเพราะว่าเห็นคนบ้านใกล้เคียงบอกว่าที่บ้านนี้มีคนป่วยอยู่ ก็จะขออาสารักษาให้โดยไม่คิดค่าจ้างอะไรเลย ฝ่ายลูกสาวนางอิ่มก็ดีใจที่มีหมอมาช่วยจะรักษาอาการป่วยของแม่ ลูกสาวนางอิ่มก็คลานก็ไปยกมือไหว้ ผู้ชายคนสูงอายุแล้วก็บอกว่า ฉันไหว้ลุงละช่วยแม่ฉันให้หายป่วยด้วยเธอเสียเงินเท่าไหร่ก็ไม่ว่า ฉันไม่ใช่หมอหรอกโน่น คนนั้นนะหมออีหนูแกก็ชี้มือไปยังคนหนุ่มที่กำลังนั่งหยิบของออกมาจากกระเป๋าถือ เสร็จแล้วหมอหนุ่มก็บอกให้ลูกสาวนางอิ่มลงไปตัดต้นข่าที่ปลูกไว้ข้างล่างมา3 ต้น แล้วก็ตักน้ำใส่ขันมาครึ่งขัน พอทุกอย่างพร้อมแล้ว หมอหนุ่มคนที่ว่าเนี่ยก็จุดเทียนเล่มหนึ่งจุดธูป9 ดอกก็นั่งท่องภาวนาคาถา108เวลานั้นเพื่อนบ้านทั้ง ผู้หญิงผู้ชาย 6-7 คนก็เข้ามาร่วมอยู่ด้วย พอหมอหนุ่มดับเทียนพรึบ เสียงตะโกนของนางอิ่มก็ดังออกมาจากในห้อง มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้นะออกไปเร็วๆกูไม่ยอมให้มึงรักษากูหรอก ออกไป หมอหนุ่มก็ขอผู้ชาย 3-4 คนเข้าไปในห้องช่วยกันจับนางอิ่มไว้ เสร็จแล้วหมอก็หยิบด้ายสายสิญจน์ขึ้นมาเสกเป่าก็ใช้สายสิญจน์ผูกมัดตามตัวคนป่วย5 แห่ง ผูกรอบหัว ข้อมือทั้งสองข้างข้อเท้าทั้งสองข้าง แล้วก็บอกให้ทุกคนปล่อยจากการจับคนป่วยพอปล่อยแล้วผู้ป่วยก็แสดงท่าฮึดฮัดร้องโวยวายลั่นบ้าน แต่พอหมอใช้น้ำมนต์พรมไปถูกตัวเท่านั้นคนป่วยก็ผวาร้องลั่นโอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วเจ็บพอยอมแล้ว หมอก็ถามว่าแกเป็นใครมาจากไหนเนี่ยแกต้องบอกมาเดี๋ยวนี้นะ คนป่วยนี่ตาขวางกัดฟันกรอดกรอด พอหมอหยิบขันน้ำมนต์เท่านั้นนะคนป่วยก็รีบพูดบอกว่าข้าชื่อสังถูกแทงตาย ข้ามากับอีคำบงหมอลำ อีอิ่มมันเอาข้ามาเลี้ยงแล้วปล่อยให้ข้าอดอดอยากอยากเพราะมันกำลังหลงผัวมันมันลืมข้า ข้าก็ต้องสิงมันกินข้างในมันซะ หมอหนุ่มก็บอกว่าแล้วแกจะออกจากร่างนี้ไหมจะออกทางไหนก็บอกมาไม่งั้นเจ็บแน่เลยโอ้ยพอแล้วอย่าทำข้าเลยจะออกแล้วจะออกทางหัวก็ไม่ได้มันติดหงอน เดี๋ยวข้าจะออกทางเท้าเดี๋ยวนี้ล่ะ หมอก็รีบแก้ด้ายสายสิญจน์ทาง เท้าข้างขวาออก แล้วก็หยิบต้นข่ามาถือไว้เสกคาถาเป่าพ่วงลงไปที่ต้นข่าสามหน แล้วเอาต้นข่านั้นตีตามตัวคนป่วยเบาๆ ไล่ลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ลำคอจนกระทั่งมาถึงหัวเข่า ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็เห็นมองคล้ายๆก้อนกลมๆ ค่อยๆวิ่งลงมาเหมือนกับหนีต้นข่าที่ตีไล่ลงมาเรื่อยๆหมอก็ตีไปปากก็ท่องคาถาไป เสร็จแล้วทุกคนก็เห็น ควันสีขาวขุ่นๆลอยวูบออกมาทางปลายเท้าของคนป่วยวูบเดียวเท่านั้นก็สลายไปตามลม พอสายตาทุกคู่ละจากกลุ่มควันนั้นแล้วก็เบนสายตามาดูคนป่วย ทุกคนก็ต้องสะดุ้งไปตามกันเพราะว่า ร่างของนางอิ่มเนี่ยกำลังเริ่มมีสีเขียวคล้ำขึ้นเรื่อยๆแล้วเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากร่างด้วย ก็ทำให้ทุกคนต้องขยับตัวออกห่างทุกทีทุกที หมอก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปที่คนป่วยแล้วก็ใช้มีดหมอเล่มเล็กตัดตรงผมที่ เห็นเป็นรูปคล้ายๆหงอนไก่ ตรงหน้าผากคนป่วยหรือว่าเวลานี้เป็นซากศพไปแล้วเนี่ย ตัดออกแล้วก็หย่อนลงไปในถุงผ้าเล็กๆในมือ แล้วก็บอกให้ลูกสาวนางอิ่มเอาผ้าผวยมาคลุมศพแม่ไว้ให้มิดชิด แล้วหมอก็บอกเหมือนกับปลอบลูกสาวนางอิ่มบอกว่าแม่เธอตายนานแล้วนะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะผีปอบมันมาสิงในร่างอาศัยกินตับไตไส้พุงในร่างกายจนหมด ร่างนี้มันก็เน่าเหม็นทันทีที่ปอบออก เธออย่าเสียใจให้มากนะเลยแม่เธอนะพ้นทุกข์ไปสบายแล้ว พอจัดการเรื่อง ศพนางอิ่มเสร็จเรียบร้อย หมอหนุ่มก็ไปไปมามาที่บ้านลูกสาวนางอิ่มอยู่เสมอจนกระทั่งหมอหนุ่มกับลูกสาวนางอิ่มก็มีความเห็นใจกัน แล้วก็ตกลงแต่งงานกัน โดยมีพระธุดงค์ องค์แรกที่ ท่านเป็นคนบอกเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ท่านธุดงค์ผ่านกลับมา ท่านก็มาประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับคู่บ่าวสาว นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีครับผู้ที่เล่าเรื่องนี้ก็คือ ลูกสาวของนางอิ่มซึ่งมีอายุ90กว่าปีแล้วครับ